นด์วิชเลยแซนด์วิชเลย
แซนด์วิชดิ
มามามาเซนหกมันลงเล่นเลยเซนหกเซนหก
มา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 ลงนะลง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 
ลงเลยสัตว์ลงลง SMD ลงลง
ไม่ไม่ฟังกูไอ้ฟังกูว่าลงเล่นเลยไอ้ไอ้คนเซฟอะคนเซฟโลโลมามาเซนเขียวเซนเขียวมา
ปืนล้มปืนล้ม
มามา
มามามา
ดึงศพให้เก็บมาหน่อยก็ได้นะ
บ้านนี้สีขาว
ศพมาดึงศพเพื่อนมา
เลยเลย
มีซีซีวีเขาอ้อมหลังคันหนึ่งนะไอเซต ambulance
โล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 ไอไอโหลม
ศพมาศพมา
มีมีไปอีกเฟอร์เฟอร์อีกคันนะพี่กาย
วางวางเพื่อนวางแล้ววางแล้วไปเล่นวาง
ดึงศพก่อนดึงศพก่อน
ช่วยเหรอผมช่วยเล่นพี่กาย
เฮ้ยรู้ข่าวใครอ่ะเอ้ยมานะมันมานะ
พี่นิกพี่นิกหลัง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 
รู้
ตอนอยู่ปะเนี่ย
ดูอยู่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 กูอยู่
มาข้างหลังสี่ห้าคนนะ
หลังหลัง
ได้ได้กูเล่นให้
ใครมีหน้าที่เล่นเล่นเลย
ในแก้
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มเอ้ยกูล้มกูล้ม
เราเล่นหน่อยเราเล่นหน่อย
กูล้มกูล้มกูล้ม
ปืนมาสองปืนมาสองด้านหลังนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปืนมามาข้างหลังสองกระบอก
ไม่เป็นไรนิกแก้ให้นิกมันแก้อยู่นี่นิกอะข้างหลังนิกแก้ได้ป่ะนิกได้แก้ป่ะข้างหลัง
นิกตายพี่
มันมันชุบตรงนี้มันชุบตรงนี้ข้ามมันดิ
มาไอไอปืนมาข้างหลังสองกระบอก
ไอ้ดึงศพไป
ปืนมาข้างหลังสองกระบอกใครลงปืนอ่ะไปลงปืนนี้
มาล้วงหน่อยมาล้วงหน่อยกูมานะกูมานะมันมาลงตรงกูนะ
ทำเลยพี่อันนี้ทำเลยเอาศพเพื่อนนี้เอาศพ
เฮ้ยกูโดนข้างหลังกูโดนข้างหลังกูโดนข้างหลังแก้ให้หน่อย
เอาศพมาหลังบ้านนะ
กูโดนกูโดนโอ้ยเฮียยากว่ะเออโอ้โหไอ้เฮียแม่งโดนแซนด์วิชว่ะ
เอาศพไปไว้ฝั่งฝั่งที่เรามา
ไอ้เฮียหน่วยคาซึคาเบะโดนว่ะไอ้เฮียน่าจะวาง อี เอ็ม พี ว่ะแผนเยอะเกิน
โฮโปเอาศพมากากโฮโปเอาศพมากากโฮโปทะลุมา
ใครก็ได้มาซื้อคาซึคาเบะคนหนึ่งดิโอ้ปืนสามกระบอกเลยไอ้เฮียช่วยละใครอยู่กับกูไอเลนต้องมีคนอ้อมมาคนนึงอะเออไม่เป็นไรครับคนดูมันให้กำลังใจกันดีกว่าอย่าอย่านี้เลยไว้ใจน้องๆมันดิว่าน้องๆมันไหวน้องไว้ใจเชื่อมั่นเชื่อมั่นเชื่อมั่นเดี๋ยวมีคนมาข้างหลังผมเชื่อผมเชื่อเชื่อมั่นเชื่อมั่นเชื่อมั่นหน่วยคาซึคาเบะกูมีหน่วยคาซึคาเบะอยู่ไอ้นี่ตายด้วยไอ้เหี้ยต้องพึ่งไอ้สกายอ่ะกระบอกเดียวหน่วยคาซึคาเบะต้องไหวนะคาซึคาเบะต้องมีคนอ้อมไปเฮ้ยเฮ้ยแม่กูนึกว่าจะมีคนมา เฮ้ยต้องมีคนคาซึคาเบะคาซึคาบิ ถ้ามีคาซึคาเบะมานะเกิดหมดเลยตรงเนี้ย เฮียต้องมีคาซึคาเบะว่ะ มีหน่วยคาซึคาเบะเปล่า คาซึคาเบะ หน่วยคาซึคาเบะ ขนาดปืนเราตายสองสามคนนะครับปืนเราตายสอง โอ้ยเฮีย ถ้ามีคาซึคาเบะนะ อือหือถ้ามาคนเดียวนะกูบอกเลยฉลาดหน่อยวิ่งอ่ะวูบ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 มาตรงเนี้ย ไอ้นิกตายได้ยังไงวะกูงงวะเนี่ยไอ้นิกตายแต่แรกเลยอะ สกอร์ไข่แม่งแตกเฉยเลยไอ้เหี้ย จบแล้ว จบแล้ว สามหนึ่งว่ะไอ้โดนหน่วยคาซึคาเบะว่ะ ไม่ไหวหรอกปืนปืนมันผมไม่ได้ ผมได้เล่นแค่แป๊บเดียวเมื่อกี้แล้วมันมาหลังอะฆ่าได้เยอะก็จริงเว้ยน้องคนดูนะเมื่อกี้เราฆ่าได้โคตรเยอะเลยแต่แม่งมาหลังปุ๊บมันเกิดหมดอะมันมีสี่คันมากับปืนอะ มันยิงผมล้มอะ มามามา เอาสิวะ
กลับมาเหยียบศพกลับมาเหยียบศพ
เออ คาซึคาเบะ สวยกิ๊ด เห็นคาซึคาเบะเปล่า
โอ้ดึงศพ
มาอีก
ดึงศพห้อยไปดึงศพดึงศพห้อยไปดึงศพดึงศพไปดึงศพไปดึงศพ
อะไรเนี่ยคาเบะคาเบะคาเบะ เออ เออ
ดึงศพมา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 
คุยอะไรเงียบทำคุยอะไรเงียบทำคุยอะไรเหี้ย
ดึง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 ศพดึงศพออกแล้วสาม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 มันเกิดแล้วมันเกิดแล้วตัวเนี้ยมึงดึงเฮ้ยไม่ต้องดึงปล่อยปล่อยซ้ำเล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 ยได้จะเกิดรอตัวเกิดรอตัว
ชิวเว้ยตะเบเล่แดงยังไงก็ไหว
สวยคาสึกาเบะ กูเกิดปุ๊บ มาคาสึกาเบะกูตื่นแล้ว
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
ตายเพื่อน ชุบเป้หน่อยชุบ
กูบอกให้อ้วนวัดเอง
อย่าวันป๊อกนะไอสัตว์โอ้มุมอย่างนี้ไอ้สัตว์
ตายดิคุย เอาตัวบอกดิ
เอ้ยปืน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 
ไอ้ตอนไอ้ควายไอ้ตอนไอ้ควาย
คุยอะไร
โอ้โหเหี้ย
ใส่หน้าแม่ไอ้คุย
ควาย
เหี้ยก็ไม่กูเตะได้
เสียตลอดเสียตลอดเสียตลอดไอ้เหี้ยเสียตลอดไอ้เหี้ยเสียตลอดไอ้เหี้ยเสียตลอด
ไอ้ควาย
เสียตลอด
มึงจัดท้ายแรงไหมไอ้เหี้ยมึงจัดท้ายแรงไหมไอ้ควายมึงทำชื่ออะไร
เย้ถ่ายแรงว่ะ
จานเยอะไปเปล่าว่ะ เฉยห้าร้อยห้าสิบ
ไอ้กิจมันทำเชี่ยบ้างแล้วกูถามเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ควายเก๊กโตมึงไอ้เหี้ยกูไม่เคยเห็นแก